ไม่เอาสิผมงอนเมียผมอยู่จริง
ไม่มึงมีเมียจริงๆเหรอเนี่ยตอนเนี้ย
มีเมียจริงพี่แต่ปิดไว้วันนี้เปิดที่แรกเลยใครอะแม่ง
ใครวะ คนไหนวะคนไหนวะดาราคนไหนวะ
ดาราด้วยเหรอ
พี่ใช้ผมพูดป่ะ
อักษร
บอยไม้ผมโกรธมันตรงที่ว่าผมมาชอบกลุ่มพวกพี่ถูกป่ะมันชอบตามผมแล้วมันเมมเบอร์ผมไปแอบเห็นในรถแม่งเมมเบอร์ผมไฮโซแจ็คเฮ้ยผมบอกมึงเมมเบอร์กูดูด้วยกูคบกับไอ้พวกตลกขี้ตีนพวกเนี้ยนึกออกป่ะผมก็คือมองแบบพวกพี่แม่งต่ำตมอยู่แล้วถูกป่ะแก๊งพวกเราอะระหว่างแก๊งพวกเรานะเว้ยกับเมียเว้ยผมเลือกแก๊งพวกพี่เว้ย
เฮ้ยทำไมครับพวกพี่มันต่ำตม
พี่ผม
ไอ้แจ็ค
เฮ้ยแม่งมาแล้วพี่แม่ง
เมียเหรอ
ยังไงก็ต้องเลิกกันวันนี้คุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยก็มัวแต่มาคบกับพวกขี้ตีนเศษดินแบบเนี้ยยังคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
เลิก แยกแยะนะอย่าไปพูดเรียกเขาอย่างนั้นนะเว้ยเนี่ยเรือนเนี้ยของใครปาเต้กูซื้อให้อ่ะกูซื้อปาต้องโกให้มึงอ่ะมึง เฮ้ย แม่งเนี่ยได้ใจอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
เดี๋ยวซื้อนาฬิกาปาเต้ให้เมียซื้อปาต้องโกให้เราแดก
รักเรา
ยังไงก็ต้องเลิกดูดีมาคบแต่ละคนเนี่ยมันมีไหมคำว่าอนาคตสะกดเป็นบ้างไหมฮะ
ใจเย็นๆนะผมว่าต้องแยกแยะนะแต่ละคนมันก็มีดีแตกต่างกันไปนี่ไหนๆก็มาเหนื่อยๆมากินน้ำอะไรเย็นๆให้ชื่นใจซะหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยเขาจะฆ่ากันตาย นี่เมียกูต้องหยุดโมโหให้มึงขายของใช่ไหม
กินก่อนนะจะได้อารมณ์เย็นๆครับใช่ครับ
เฮ้ย
อะไร
กินเลยเธอ
อ้าว
นี่จะห้าม
คนที่จะต้องอารมณ์เย็นอะคือฉันไม่ใช่เธอ
เฮ้ยอะไรคุยกันดีๆก็ได้ทำไมต้องอย่างนี้
เนี่ยว่าแล้วว่าของขึ้นบอกให้ไปเรียนหนังสือเขาบอกว่าต้องห่างไกลยาเสพติดไม่ใช่มานั่งติดกันขนาดนี้ดูสิตาลอยตาดำลอยขึ้นมาข้างบนเลย
นี่เอาตรงนะถ้าเธอจะส่งฉันไปเรียนแบบที่อังกฤษอ่ะฉันไม่ไปนะต่อให้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวให้ก็ไม่ไป
ไปเถอะเอาแล้วเอาเมียมึงไปด้วย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิวะ
แล้วดูซิแต่ละคนนู่นดูแลตัวเองก็ไม่ได้ขนาดกลิ่นจักรแล้นี่ยังหืโชยกบหมด
เฮ้ยอันนี้คนโกรธเขานะเว้ยอันนี้เขามองเป็นอาจารย์นะเว้ยเธอเงียบเลยนะเว้ยฉันลงทุนซื้อโทรศัพท์ iPhone อะสตีฟจ็อบส์แต่ก่อนอะสั่งมาให้ฉันอะ500 เครื่องเพื่อดูมันร้องเพลงไลฟ์สดอะอยากให้ยอดวิวมันเยอะเธอเข้าใจปะพาไปฟังจัสตินบีเบอร์เลดี้กาก้าไม่เอาชอบเพลงพระของมันเพลงเดียวแล้วก็รถติดอะ
เธอแทนที่เธอเนี่ยนะในอนาคตเธอจะได้รับปริญญาหรือว่าไปงานแต่งเพื่อหรืออะไรอีกนิดนึงเธอไปงานศพแล้วนะเธอดูสิเธออยู่กับไอ้แก่เนี่ยแล้วคิดดูสิลูกหลานเนี่ยก็ทิ้งจะมานั่งอยู่กับเนี่ยนะ
มันเป็นคนไม่เอาลูกมันอยู่แล้วเธอเข้าใจไหมฉันถึงชอบมันตรงนี้แหละเวลามันทำอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจป่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยวันพ่อมันเนี่ยมันไม่ได้รักลูกมันหรอกหนูโอนตังค์ให้พ่อหน่อยพ่อจะซื้อที่
3,000 30,000
30,000 30,000เธอเข้าใจป่ะเนี่ยมันชอบมันตรงนี้เสน่ห์ของมันคือตรงนี้
ฉันเข้าใจแล้วเธอยังมานั่งกับมันอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเธอสองคนเนี่ยสินเสมอกันอย่าเลิกกันเลยดีกว่าคือปล่อยให้พวกกูเนี่ยคบกันของกูเองกูพอใจที่จะอยู่กับไอ้เจี๊ยบเพื่อนกูวันๆเอาแต่กัน กูก็ยังคบกับมันเว้ยไอ้ไทยวันนี้เบาที่สุดกูไม่ว่ามันเพราะเวลาเบายังไงเบาไอ้เป่าก็ให้มันอ่านป้ายก็ไม่เป็นไรไง มันก็ถัวกันไปเว้ยอย่างไอ้นุ้ยมึงไปดูถูกไปอะไรกันมึงเคยคิดเลยว่ามันเหม็นจริงๆอะขี้เต่ามันอะไอ้นุ้ยมากูดมนะ โคตรจะเหี้ยเลยสัตว์ เหม็นอย่างเหี้ยเลยใครจะคบก็คบกูคนนึงอ่ะไม่คบไอ้เหี้ย
คนเรามันเลือกคบได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้หรอกอย่าเลิกกันนะมึงสองคนมึงเหมือนกันมากมึงอย่าเลิกกันนะแหม เอามาอำกันกูยาเสพติดกูพูดจริงๆกูติดตรงไหนกูจ่ายสดด้วย ด่าเขาไอ้นี่เบาเบาเบามันก็มีโอกาสหนักอย่าไปยอมแพ้น้อง
เดี๋ยวไปต่างจังหวัดละ
ที่ไหน
สระแก้ว
เนี่ยเห็นไหมล่ะ มันเบาเยอะมันเบาเยอะมากกว่าเนี่ยแล้วอย่างพี่นุ้ยเนี่ยมันก็ดูถูกเขาจังเลยเขาอามกันไอ้เรื่องจักรแล้พี่นุ้ยเนี่ยเป็นคนสำอางจะตายถึงเมียเขาจะดำแต่ตัวเขาขาวเมียเขาเนี่ยดำสะอาดแต่ไอ้เนี่ยขาวสกปรก เนี่ยพวกเราก็ยังคบกันได้ไอ้เบาไอ้เปียกก็ยังอยู่ได้เอาเหอะพวกมึงคบกันเองเหอะไอ้เหี้ยชาไปก่อน
ไอ้เราก็นึกว่าจะดี เอาไงอาไทย
ยังไงก็ได้
ใครจะอำใครก่อนถ้าหนักก่อนเอาได้เลยตอนนี้โดนไอ้เจี๊ยบโอ้โหสมองก็พังไปหมดแล้ว
คือถ้ายิงแล้วหนักปุ๊บออกได้เลย
ถูก
งั้นไม่เป็นไรผมอยู่ฉากนี้ยันเช้าผมอยู่ฉากนี้ยันเช้า
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี